สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมารู้จักกับเฟิร์นคอบบร้าค่ะแล้วเราก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ การเปลี่ยนกระถางนะคะการดูแลต้นไม้นะคะต้นเฟิร์นคอบบร้าของเรานะคะ ให้ ใบสวยเงางามเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะโตเต็มวัยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะวันนี้ไอวี่ก็จะมา เปลี่ยนกระถางนะคะแนะนำเทคนิคนะคะ การที่เราปลูกเฟิร์นคอบบร้านะคะ ให้ต้นใหญ่สวยโตเต็มฟอร์มนะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะให้โตเต็มฟอร์มอุปกรณ์วัสดุปลูกของเรานะคะก็จะมี นี่นะคะมะพร้าวสับนะคะแช่น้ำนะคะ แช่น้ำ แล้วก็มีกระถางนะคะวันนี้เราจะใช้กระถางทรงอ่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาฟอร์มสวยๆนะ จากปกติแล้วนะคะจะเป็นกระถางทรงนี้เนาะก็จะเปลี่ยนไซส์ขยับไซส์มา แล้วก็จะมีตัวปุ๋ยนะคะเป็นสูตรเสมอนะคะบำรุงลำต้นบำรุงใบค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะเป็นสตาร์เกิลจีนะคะเป็น ตัวที่กำจัดเพลี้ยนะคะ กำจัดแมลงนะคะตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะเฟิร์นนะคะเฟิร์นตัวนี้นะคะสวยนะคะ เฟิร์นคอบบร้านะคะ เป็นพืชอิงอาศัยนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ได้นะคะอาศัยแบบแดดรำไรเลี้ยงได้นะคะเลี้ยงในบ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศ ก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะก็นำกระถางมานะคะ ก็ใส่ มะพร้าวสับนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ มะพร้าวสับตัวนี้นะคะเราไม่ต้องแช่ไว้หลายคืนนะคะของเราก็คืนเดียวก็พอนะคะแล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำมะพร้าวสับมาใส่ในนี้นะคะสตาร์เกิลจีนะคะนี่ใส่ลงไปนะคะประมาณ นี้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะโรยเข้าไป ที่ก้นหลุมนะคะแบบนี้ เพื่อกันแมลงนะคะแมลงมากินใบ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำ ต้นไม้ของเรานี้นะคะออกจากกระถางค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นำออกจากกระถางแล้วนะคะมาใส่ถางใหม่ได้เลยนะคะ วัดนะคะให้อยู่ตรงกลางนะคะฟอร์มตรงกลางสวยๆนะคะ นี่ ให้เขาอยู่ตรงกลางต้นนะคะ ให้ต้นอยู่ตรงกลางกระถางไม่ใช่เขาอยู่ตรงกลางต้น หลังจากนั้นก็ใส่ มะพร้าวสับนะคะ ลงไปรอบๆนะคะ รอบๆกระถางเลยนะคะ รอบเลย เฟิร์นตัวนี้นะคะ เป็นเฟิร์นตระกูลเดียวกับเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ เขาเรียกว่าเฟิร์นคลอปบ้าค่ะเพื่อนๆ ลักษณะพิเศษของเขานะคะ ก็ลำต้นนะคะ เป็นก้านแข็งนะคะ ด้านหลังใบนะคะ เป็นสีดำๆนะคะ ข้างใบขอบใบจะเป็นหยิกๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ไซส์นี้ก็อยู่ที่ ประมาณ200บาทนะคะ ประมาณ200บาท ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ไอวี่เอามาเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็น ไซส์กระถางเก่านะคะ จะเป็นกระถางเก่าที่8นิ้วนะคะ เราก็จะมาขยับไซส์กัน ตรงนี้เราก็อัดนะคะ อัดมะพร้าวสับให้เต็มเลยนะคะ เพื่อนๆ การให้ปุ๋ยของเขานะคะ เราจะให้ เป็นออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าแบบนี้นะคะ สูตรเสมอบำรุงต้นบำรุงใบนะคะ ไอวี่ก็จะให้เขา ประมาณแค่นี้นะคะ ใส่สัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะ ใส่รอบๆกระถางไปนะคะ ใส่รอบๆเลยนะคะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็กดข้างๆนะคะ นำ มะพร้าวสับเราก็กดข้างๆไป การรดน้ำนะคะ ก็ เมื่อเราเห็นว่ามะพร้าวสับของเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราถึงรดนะคะ เราจะไม่จำเป็นที่จะ ลดวันเว้นวัน หรือว่าจะลดทุกวันเนี้ยมันไม่จำเป็นเลย ให้เราดูว่า มะพร้าวสับหน้าดินเราเนี่ยนะคะ แห้งนะคะ เราถึงรดน้ำนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ รากเขานะคะ อาจจะเน่าได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ